สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญมีนา 64 โจทย์ ให้ A แทนความยาวส่วนโค้งของวงกลมที่วัดจากจุด 20 ไปยังจุดลบรูท 3y โดยที่ y มากกว่า 0 และมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมมีขนาดอัลฟาเรเดียนดังรูปที่ 1 ให้มุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม 1 หน่วยที่รองรับด้วยส่วนโค้งที่ยาว a หน่วย มีขนาดเบต้าเรเดียนดังรูปที่ 2 คอสอัลฟาบวกไซน์เบต้าเท่ากับเท่าใด ในข้อนี้นะครับเรื่องความยาวส่วนโค้งแล้วก็เรื่องมุมนะครับพี่แบงค์จะนึกถึงนิยามว่ามุมในหน่วยเรเดียน มีค่าเท่ากับความยาวส่วนโค้ง หารด้วยรัศมีนะครับ หลายคนเนี่ยชอบคิดว่ามุมเท่ากับความยาวส่วนโค้งเลยนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วมันต้องมีการหารด้วยรัศมีด้วยนะครับคือในตรีโกณเนี่ยมันคุยกันที่วงกลมรัศมี1หน่วย ดังนั้นหลายครั้งมันก็เลยเข้าใจผิดว่ามันเท่ากันนะครับจริงๆแล้วสูตรมันเป็นความยาวส่วนโค้งหารด้วยรัศมีนะครับ คราวนี้ถ้าพี่แบงค์มามองที่รูป A ก่อนนะครับรูปที่1อยากจะหามุมอัลฟาตัวนี้เพื่อที่จะไป support กับ A นะครับเราจะรู้ว่ามุมอัลฟา จากรูปที่1นะครับ เราจะรู้ว่าอัลฟาเท่ากับ A ส่วน R ซึ่ง R มันคือ2อยู่ เพราะรัศมี2หน่วย เราต้องไปหามุมอัลฟามาก่อนนะครับว่าอัลฟาคือมุมกี่เรเดียน โดยพี่แบงค์มองจากรูปฝั่งนี้ก่อนนะครับมองว่าตัวนี้ตั้งฉาก ตัวนี้ลบรูท3แปลว่าแกน x เนี่ยตรงนี้ถ้าพูดถึงความยาวเฉยๆคือยาวรูท3หน่วย แล้วตัวนี้ก็คือ2เพราะว่ารัศมี ถ้ามาหามุมเซตาออกมาก่อนนะครับเซตาคอสเซตาคือรูท3ส่วน2นะครับ แปลว่าเซตาคือ30องศาหรือก็คือพายส่วน6ดังนั้นอัลฟาคือพายลบพายส่วน6นะครับก็คือจากมุมที่180องศาตีกลับมาตัวนี้ก็คือ5พายส่วน6เลยเอา5พายส่วน6มาไว้ตรงนี้ได้ จึงรู้ว่า a เท่ากับ5พายส่วน3ทีนี้พอเรารู้ว่า a คือ5พายส่วน3เรามามองในรูปที่2บ้าง มุมเบต้ามีค่าเท่ากับ a ส่วน r คราวนี้ r คือ1 a คือ5พายส่วน3แปลว่าเบต้ามีค่าเท่ากับ5พายส่วน3นะครับ อันนี้คือมุมเบต้า ดังนั้นในการที่โจทย์ถามหาว่า cos อัลฟาบวก sin เบต้าคือเท่าไหร่ cos อัลฟาอัลฟาคือ5พายส่วน6 sin เบต้าคือ sin 5พายส่วน3ใช้สูตรในการยุบมุมนะครับตัวนี้คือพายลบพายส่วน6ก็คือการยุบมุมใน quadrant ที่2ส่วนตัวไซน์มันคือการยุบมุมใน quadrant ที่4มันคือ2พายลบพายส่วน3 cos ใน quadrant ที่2เป็นติดลบนะครับ cos พายส่วน6ไซน์ใน quadrant ที่4เป็นติดลบนะครับไซน์พายส่วน3ซึ่งตัวนี้ออกมามันคือลบ root 3ส่วน2แล้วก็ลบ root 3ส่วน2คำตอบก็เลยได้ลบ root 3นะครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้มันใช้เรื่องนี้เป็นหลักเลยนะครับสูตรนี้แล้วถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องรัศมีจะทำให้มันหามาแล้วผิดพลาดไปเลยนะครับก็ข้อนี้ตอบข้อ1ครับ